สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ฤกษ์งามยามดีมาถึงแล้วกับการ รีแอค เพลงที่ติวเตอร์ cover นะจ๊ะเราก็ไม่เคยเห็นแบบว่าติวเตอร์ cover แบบเพลงเดียวเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยจะมาดูกันซิว่าติวเตอร์ เหนือเมนของตังเมนเนี่ยจะดีขนาดไหนไอ้คนเมียงจะดีขนาดไหนนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเฮ้ยจีก่อ มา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  ชุดเขียวโอ้ตอนแรกก็ว่าน้ำทะเลทำไมนิ่งชุดเขียว
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน
อุ้ยมุมข้างคือดีมากเลยอ่ะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
อ้า วดีมากเลย
ได้ยินไห
โอ้ยเจ้าเด็ก 10 ขวบ
ม ว่าใจฉัน มันกำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ
โอ้ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยอ่ะ
ออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม
อ้า ยอย่ามองกล้องได้ไหมอ่ะ
ว่าใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด
เออหันหน้าไป
ดู หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง
หน้าเหมือนกำลังตื่นเลยอะ
ทั้งที่ฉันก็รัก
โอ๊ยอย่ามองกล้องได้ไหมอะ
ทั้งที่ฉันก็รู้สึก
โอ๊ย
แต่ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน
ดีมากเลยอะ ดีมากเลยอะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา
ใช่ไหม
ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
MV คล้ายๆ MV สมัยเมื่อก่อนอยู่นะเดินข้างทะเลอย่างเงี้ย
ได้ยินไหม
อ้ายอย่ามองกล้องสิ
ว่าใจฉัน มันกำลังบอกรัก
โอ้ ย
เธออยู่แต่ฉันไม่อาจ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
จะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม ว่าใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด ดู หวังเพียงแค่เธอรู
โอ้ย เจ้าเด็ก10
้
ขวบ
สักวันหนึ่ง
น่ารักมากเลยอ่ะ เดินอยู่คนเดียวมานานแล้วนะข้างทะเลเนี่ยจะมีใครมาร่วมซีนไหมอ่ะ อยากรู้จังเลย โอ้ย โอ้ย น่ารัก โอ้ยดี ทำไมเกิดอะไรขึ้นโอ้เห็นภาพหยุดก็นึกว่าแบบ จะเปลี่ยนไปฉากไหน
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
โอ้ย
มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด ดู
โอ้ย น่ารักจังเลย
หวังเพียงแค่เธอรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ยังไงขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
อ้ายอย่ายิ้มอย่ายิ้มให้กล้องสิ โอ้ย อุ้ยอะไรทำไมมองอย่างนั้นน่ะ ใครโอ้ โอ้ฉันก็รู้ว่ามองฉัน นี่ มองมุยิมนี่เอง โอ้ยเหมือนเขาจะจับมือกันแต่เขาไม่กล้าจับมาทุกคน เกลียดความเสื้อคู่
มันมีคู่นะ ร้านเหรอเป็นน้ำทะเลไปก่อน
น้ำทะเลเราเป็นน้ำทะเลที่อยู่ตรงนั้น จบแล้วนะครับผมสำหรับสักวันหนึ่งของติวเตอร์นะครับที่ติวเตอร์ได้ทำการ cover เนาะ จีน่ารักเด็ก10 ขวบเด็ก10 ขวบเพิ่งตื่นนะบางมุมก็แอบตาตุบเนาะแต่โดยรวมแล้วก็คือแบบเป็น MV ที่ไม่มีอะไรเลยแต่เรารู้สึกว่าเราเพลินมากคิดเหมือนน้องเมย์ไหมรู้สึกว่าดูเพลินเนาะใช่ไหมรู้สึกว่าดูเพลินดูแบบดูได้ตลอดแล้วก็คือแบบนั่งพินิจพิจารณาปากเอยจมูกเอยหูเอยตาเอยอย่างเงี้ยช็อตมองกล้องนี่คือโดนกระแทก อย่างนี้เลยอะเมื่อกี้บอกเลยว่าน้อยแต่มากเน้นคำว่าน้อยแต่มากนะจ๊ะสำหรับเพลงนี้ที่ติวเตอร์ได้ทำการ cover นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับการ react ของตมนะครับผมถูกใจทุกคนไหมเอ่ยทุกคนมี reaction เหมือนตมไหมสำหรับการดู MV นี้นะครับผมก็เป็นอีก MV หนึ่งที่ตังเมมาดูตั้งแต่ตอนพรีเมียร์แล้วก็คือแบบ มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วคิดเหมือนตังเมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมเอามาไว้หวีดกับตอมอนเนาะก็คือช่องทาง Twitter นะครับผมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วก็เข้ามาหวีดด้วยกันเยอะๆนะครับผมสำหรับติวเตอร์เอ่ยนุ่นนิวเอ่ยเนเจมเอ่ยแล้วก็คนอื่นๆเอ่ยนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมีอะไรอยากให้ตังเม react อีกคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับหรือทัก DM มาก็ได้วันนี้ตังเมไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายได้ยินไหม
ได้ยินไหม
หัวใจฉัน
หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้น